วันนี้วันเริ่มต้นของการทำงาน ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชนของเราท่านทั้งหลาย มาอุทิศส่วนกุศล ให้กับบรรพบุรุษ ขอจงรับรู้แรงอธิษฐานใจ ว่าขอแผ่กระแสความดี ขอแผ่กระแสความจริงใจ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นทำงาน ขอให้จิตของเรา ที่ได้ตั้งเจตนาที่ดีนี้ จิตอื่นๆทั้งหลาย จงสัมผัสรู้ให้ได้ ว่าเราขออุทิศแผ่ไป ขอให้จงเป็นสุขเป็นสุข ในภพภูมิของท่านนั้นเถิด ก็ขอให้มี จิตใจ ที่เกิดความสงสารในความพลาดพลั้งแห่งความเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก วันนี้ขอให้เราท่านทั้งหลาย ก่อนจะไปทำกิจการงานอันใดๆ ขอระลึกนึกถึงบรรพชนบรรพบุรุษทั้งหลายขอจงมาอนุโมทนาส่วนบุญของลูกหลาน มาอนุโมทนาบุญของเพื่อนฝูง มาอนุโมทนาบุญของพ่อแม่พี่น้อง ในบัดนี้ที่ตั้งเจตนาดี ถ้าจะมีอะไรติดขัดในชีวิตมากมายจนเกินไป ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งการทำมาหากินที่ไม่รุ่งเรือง ก็ขอให้สิ่งใดๆที่ไม่ดี ด้วยเจตนาที่ดีนี้ จงเป็นมิตรกันเถิดอย่าได้เบียดเบียนกันเลย ข้าพเจ้าจะตั้งตนตั้งใจ ให้ชีวิตอยู่ในทางธรรม พยายามสำรวมระวัง ค้าขายทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ใช้ชีวิต อยู่ด้วยความเมตตา คือความรักกรุณาคือความสงสารมุทิตาจะพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีและบางอย่างต้องอุเบกขาขออนุญาตที่จะวางเฉยเมื่อช่วยไม่ได้จริงๆบัดนี้ ขอเราท่านทั้งหลายจงตั้งใจใช้ชีวิต และขอให้นึกอุทิศส่วนกุศลบ่อยๆ จะทำบุญเล็กทำบุญน้อย จะทำบุญใหญ่บุญกลางใดๆ ก็ขอให้ระลึกนึกถึงว่าเรามีบุญแล้วจะไม่ตระหนี่จะไม่ขี้เหนียวบุญจะพยายามเป็นผู้ที่เผื่อแผ่เจือจานแผ่บุญกุศลไปให้บ่อยครั้ง จุดประสงค์หลักๆก็เพื่อให้ใจตนเองเกิดความร่มเย็นว่าข้าพเจ้า จะไม่ขอเบียดเบียนใครๆด้วยกายวาจาใจทั้งปวง วันนี้วันจันทร์จึงขอให้เราทุกท่านได้ตั้งใจ แผ่ส่วนบุญกุศลไป ตามเหตุตามปัจจัยตามที่เราได้ตั้งใจที่จะทำ ตั้งใจพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ขอให้เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ของการทำงานด้วยดี ใครที่คิดร้ายขอให้เขาแพ้ภัยตัวเองไป ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปราวีไปเบียดเบียนใครเราก็ใช้ชีวิตของเราไป โดยธรรมชาติ ส่วนใครจะคิดดีไม่ดีอันนี้ก็แล้วแต่กรรมใครกรรมมัน ขอให้เราได้ตั้งใจใช้ชีวิต อย่างสัมมา เริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐิมีความเห็นให้ถูกให้ตรง ว่าทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าไปจีรังยั่งยืนกับอะไร ใช้ชีวิตให้พอเหมาะพอสมพออยู่ได้อย่าฟุ้งเฟ้อ เท่านี้ ก็มีความสุขตามอัตภาพ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจเช้าวันจันทร์วันนี้